นอกเหนือจากตำนานความรัก ระหว่างหลานชายเจ้าเมืองเชียงใหม่ กับหญิงสาวชาวพม่าที่ผู้คนรู้จักกันอย่างแพร่หลาย อย่างตำนานความรักของหม่าเมียะ ที่เกิดเป็นโศกนาฏกรรมความรัก จากสาเหตุของความแตกต่างของชนชั้นวรรณะแล้ว ก็ยังมีตำนานของล้านนาที่เล่าถึงเรื่องราวความรักระหว่างชนชั้นที่แตกต่างกัน และลงเอยด้วยความเศร้าอีกหลายต่อหลายเรื่อง ซึ่งวันนี้ NayKrok เล่าเรื่องขอนำเรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักของเมืองลำพูน ซึ่งเป็นความรักระหว่างเจ้าเมืองหนุ่ม กับหญิงสาวรูปงาม ซึ่งเป็นสามัญชนคนธรรมดา ความรักของคนทั้งสองจะเป็นอย่างไร มีเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้าง โปรดติดตามรับฟังได้เลยครับ ตำนานความรักเรื่องนี้ เกิดขึ้นเมื่อกว่าร้อยสิบปีที่แล้ว ณ หมู่บ้านหนองช้างคืน ยังมีสาวงามนางหนึ่ง ที่มีชื่อว่าบัวตอง นางเป็นเพียงหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ประกอบอาชีพเป็นชาวสวนชาวไร่ ดำเนินชีวิตด้วยการทำไร่ไถนา ปลูกผัก ทอผ้า เหมือนกับสาวชาวบ้านทั่วๆไป แต่สิ่งที่ทำให้สาวบัวตองเป็นที่พูดถึงกันไปทั่วนั้น ก็คือรูปร่างหน้าตา ความสวยงาม อีกทั้งกิริยามารยาทที่เรียบร้อย และจิตใจที่เอื้อเฟื้อ โอบอ้อมอารีของนาง จนทำให้ในแต่ละวัน มีชายหนุ่มมากมาย แวะเวียนมาหานางอยู่เสมอ แต่นางก็มิได้มีใจชอบพอกับชายใดเลยแม้แต่คนเดียว กิตติศัพท์ความงามของกิริยามารยาท และรูปร่างหน้าตาของนางนั้น ร่ำลือไปไกลจนเข้าหูของเจ้าน้อยพรหมวงศ์ โอรสของเจ้าชัยลังกา และยังเป็นอนุชาต่างมารดา ของเจ้าดาราดิเรกรัตน์ เจ้าผู้ครองนครลำพูนองค์ที่เจ็ดอีกด้วย ซึ่งในบันทึกของฝรั่งนั้น ได้มีการเขียนกล่าวเอาไว้ว่า เจ้าน้อยพรหมวงศ์ เป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างสมส่วนและหน้าตาหล่อเหลามาก เจ้าน้อยพรหมวงศ์ได้รับรู้ถึงกิตติศัพท์ความงามของสาวบัวตอง จึงอยากจะได้พบเจอตัวจริงของนางสักครั้ง ว่าจะงามสมคำร่ำลือเพียงใด และเมื่อคนทั้งสองได้พบหน้ากัน ก็เกิดจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ต่อกันในทันที ในที่สุด ทั้งสองจึงได้ตกลงให้สัญญาต่อกันว่า จะอยู่ครองเรือนเป็นคู่ชีวิตต่อกันไปจนแก่เฒ่า หรือจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะล้มหายตายจากกันไปซะก่อน แต่ก็เหมือนว่าโชคชะตาจะกลั่นแกล้งชีวิตรักของคนทั้งคู่ เมื่อมีช้างพังเชือกหนึ่ง ตกมันวิ่งเตลิดเข้ามาในหมู่บ้าน แล้ววิ่งอาละวาดเข้าไปในเรือกสวนไร่นาของชาวบ้านหนองช้างคืน และทำลายพืชผลของชาวบ้านเสียหายไปเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านต่างก็ช่วยกันสกัดจับช้างพังตัวนั้น แต่ก็ไม่สามารถหยุดการอาละวาดของช้างเชือกนั้นลงได้ เจ้าน้อยพรหมจึงได้แสดงความกล้าหาญ โดยการใช้ดาบเข้าไปฟันที่ตัวของช้างพังเชือกนั้น เจ้าช้างร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แล้ววิ่งหนีเตลิดเข้าไปในป่าละเมาะ และก็ล้มลงขาดใจตายอยู่ตรงนั้นนั่นเอง ช่วยให้พืชผลผลิตของชาวบ้านรอดพ้นจากความเสียหายไปได้เป็นจำนวนมาก แต่ทว่าไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่า ช้างเชือกนั้นเป็นช้างของพระเจ้าอินทวิชยานนท์และเจ้าแม่ทิพเกสร เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ในขณะนั้น ซึ่งโปรดให้ผู้ถือสารขอยืมขี่มาจนถึงนครลำพูน เมื่อเจ้าราชสัมพันธวงศ์ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่นับถือในหมู่เจ้านายแห่งล้านนา และมีศักดิ์เป็นอาของเจ้าอินทวิชานนท์ทราบเรื่องนี้เข้า จึงได้เรียกตัวเจ้าน้อยพรหมวงศ์ไปตำหนิและต่อว่าพร้อมทั้งว่ากล่าวตักเตือน และขอให้จบเรื่องนี้ต่อกันไป แต่ก็มิได้มีคำสั่งลงโทษใดๆกับเจ้าน้อยพรหม ฝ่ายเจ้าแม่ทิพเกสรนั้น ยังคงมีความโกรธเคืองเจ้าน้อยพรหมอยู่ เพราะถือว่าการกระทำของเขานั้น เป็นการหมิ่นพระเกียรติของเจ้านครเชียงใหม่เป็นอย่างมาก จึงได้แต่เก็บเอาความเจ็บแค้นไว้ในใจ และรอวันที่จะชำระแค้นกับเจ้าน้อยพรหมต่อไป เมื่อเจ้าราชสัมพันธวงศ์เสด็จไปพักตากอากาศที่เมืองสันทราย เจ้าแม่ทิพเกสรจึงได้โอกาสที่จะจัดการกับเจ้าน้อยพรหม จึงได้ทำการออกราชสาร ในนามของเจ้าอินทวิชยานนท์ ส่งไปขอตัวเจ้าน้อยพรหมมาจากเมืองลำพูน โดยให้เหตุผลว่า จะนำไปสอบสวนอีกครั้ง ฝ่ายเจ้าดาราดิเรกรัตน์นั้นเห็นว่าเรื่องราวเมื่อครั้งกะโน้นคงจบลงตั้งแต่เจ้าราชสัมพันธวงศ์ทรงตำหนิติเตียนไปแล้ว จึงยอมส่งตัวเจ้าน้อยพรหมไปให้แต่โดยดี ซึ่งตัวเจ้าน้อยพรหมเอง ก็คิดเห็นเช่นเดียวกับเจ้าดาราดิเรกรัตน์ผู้พี่ ดังนั้นก่อนที่เขาจะเดินทางไปยังนครเชียงใหม่ จึงได้แวะไปบอกลากับสาวบัวตองคนรัก ซึ่งนางได้มอบพวงมาลัยดอกมะลิสด ที่นางร้อยเองกับมือ ให้กับเจ้าน้อยพรหมเพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางในครั้งนี้ แต่เรื่องราวกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คาดคิด เมื่อขบวนของเจ้าน้อยพรหมวงศ์ ออกเดินทางจากเมืองลำพูน มาถึงที่ท่าวังตาล เมืองสารพีนั่นเอง เจ้าแม่ทิพเกสรก็ได้สั่งการให้เจ้าอุปราชบุญทวงศ์ ยกพลออกไปสกัดขบวน พร้อมทั้งจับตัวเจ้าน้อยพรหมไปประหารชีวิต ณทุ่งหัวคน ซึ่งเป็นเขตทหารของเมืองเชียงใหม่ โดยมีหนานปัญญาทำหน้าที่เป็นเพชฌฆาต แต่ก่อนที่หนานปัญญาจะได้ลงดาบนั้น เจ้าน้อยพรหมก็ได้ขอฝากพวงมาลัยดอกมะลิของบัวตอง ที่เขาพกติดตัวไว้ตลอดเวลา ให้กับนายหนังสือที่ติดตามมาในขบวนด้วยกัน บอกให้ช่วยนำกลับไปคืนให้กับบัวตองหญิงคนรัก เมื่อหนานปัญญาเพชฌฆาตลงดาบในครั้งแรกนั้น ปรากฏว่าเขาฟันพลาด ดาบไปถูกเอาหัวไหล่แทนที่จะสับลงไปที่คอ จึงจำเป็นต้องลงดาบซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในครั้งที่สองนี้เอง ดาบถูกฟันลงไปที่คอของเจ้าน้อยพรหมเต็มแรง จนหัวขาดกระเด็นออกจากบ่าในทันที ว่ากันว่า ใบหน้าของเจ้าน้อยพรหมนั้น มิได้แสดงออกถึงความเจ็บปวด หรือเกรงกลัวต่อความตายเลยแม้แต่น้อย เมื่อข่าวเรื่องเจ้าน้อยพรหมถูกประหาร ทราบความไปถึงนครลำพูน เจ้าดาราดิเรกรัตน์และเจ้าสัมพันธวงศ์ก็เศร้าโศกเสียใจ ถึงขนาดที่ว่าไม่ยอมเสด็จเดินทางเพื่อไปรับศพเจ้าน้อยพรหมกลับมายังนครลำพูนทีเดียว เจ้าแม่ทิพเกสรจึงได้สั่งการให้ฝังศพเจ้าน้อยพรหมไว้ที่ลานประหารณทุ่งหัวคนแห่งนั้น และจากเหตุการณ์วันนั้นเป็นต้นมา เจ้าดาราดิเรกรัตน์ก็ไม่เคยเสด็จไปเยือนเจ้าแม่ทิพเกสรอีกเลย และนั่นก็เป็นเหตุให้เจ้านายฝั่งเมืองลำพูนและเมืองเชียงใหม่ เกิดความกินแหนงแคลงใจสืบต่อกันมาอีกยาวนาน ฝ่ายสาวบัวตองนั้น เมื่อได้รู้ข่าวร้ายของชายคนรัก ก็ใจสลายในทันที จนมิอาจจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีก และในวันรุ่งขึ้นนั้นเอง ก็มีชาวบ้านไปพบร่างไร้วิญญาณของนาง แขวนคออยู่กับกิ่งไม้ ที่นางและเจ้าน้อยพรหมเคยทอดรักด้วยกัน โดยที่ในมือของนางนั้น ยังกำพวงมาลัยดอกมะลิ ที่เป็นสัญญารักชิ้นสุดท้ายของทั้งคู่เอาไว้แน่น ราวกับว่าต้องการจะกำเอาความรักของนาง เพื่อเดินทางไปพบกับคนรักในปรโลกอีกครั้ง ตำนานเรื่องราวความรักของเจ้าน้อยพรหมวงศ์กับสาวบัวตองนั้น แม้จะไม่ได้มีอุปสรรคด้านชนชั้นวรรณะเข้ามาเกี่ยวข้อง จนทำให้ความรักไม่สมหวัง เหมือนดังเช่นตำนานความรักส่วนใหญ่ของล้านนา ที่มักจะเป็นปัญหาระหว่างชนชั้นสูงกับสามัญชนก็ตาม แต่สุดท้ายแล้ว เรื่องอำนาจของชนชั้นสูง ก็ยังคงมีอิทธิพล และส่งผลต่อความรักของคนสองคน ต้องจบลงด้วยความเศร้าและสังเวยด้วยชีวิตเชกเช่นเดียวกันนั่นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ